สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอาจารย์วันชัย หายข้องใจใน 3 นาที ที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหากฎหมาย สามารถรับชมได้ 2 ช่องทางครับ ช่องทางแรกที่ FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่2 Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไร รับชมกันเลยครับ มีหนี้หลักแสน อยากผ่อนให้หมด จะต้องทำอย่างไร เป็นคำถามที่ผู้ชมทางบ้านถามมาครับ ในขณะเดียวกัน ท่านที่มีหนี้เป็นหลักล้าน หลักหมื่น หรือเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรก็แล้วแต่ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน เอาละครับ ผมขอแค่ 3 นาที แล้วคุณจะหายข้องใจ เวลาเรามีหนี้แล้วเนี่ยมันอีลุงตุงนังไปหมด จับต้นชนปลายกันไม่ถูก บางคนแก้ปัญหาเหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งจากบัตรอันนั้นมาใช้บัตรอันนี้สารพัดสารพันปัญหาไปไปมามาแทนที่หนี้จะหมดไปกับบานปลาย หรือเป็นดินพอกหางหมูหนักอึ้งขึ้นมาอีกครับ ผมมีคำแนะนำที่อยากให้ท่านทั้งหลายที่เป็นหนี้หลักแสนที่ถามมา รับฟังดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกหัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเสียบ้าง ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีรายรับแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้มาแล้วก็จ่ายไป โดยไม่รู้เลยว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยใช้อะไรมากอะไรน้อย ผมขอแนะนำเลยนะครับ เพื่อเป็นการสำรวจตรวจสอบตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้แต่ละเดือนจ่ายเท่าไหร่ รับเท่าไหร่ พอหรือไม่พอ นี่เป็นประการแรก ประการที่2ต้องหารายได้เพิ่มมากกว่ารายได้ปกติ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเรามีหนี้ก็ต้องหัดเอาเวลานอกจากงานปกติ เช่นเลิกงาน5 โมงเย็น6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มทำอะไรหัดคิด วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็หัดคิดบ้าง แล้วก็พยายามหารายได้ให้มันเพิ่มจะกี่ตังก็ตาม อย่างน้อยๆที่สุดมันก็เป็นการลดภาระบางส่วนได้บ้าง ดีกว่ากินกินนอนนอนไปวันๆประการที่3ต้องไม่สร้างหนี้ขึ้นมาใหม่ อันนี้สำคัญนะครับ พยายามอดออมกระเม็ดกระแหม่รัดเข็มขัดอย่างเต็มที่หนี้อะไรที่จะเป็นภาระเพิ่มขึ้นมา อย่ามีโดยเด็ดขาด เก็บหอมรอมริบ อย่างจริงจังทีเดียว ประการที่ 4 สำรวจข้าวของในบ้านว่ามีอะไรเนี่ยที่มันเป็นส่วนเกินบ้าง เพราะแน่นอนตอนที่เรายังไม่มีหนี้ซื้อข้าวของเยอะแยะเบอะบานไปหมดกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมรองเท้าสารพัดเต็มบ้านเต็มช่องไปหมด หัดไปสำรวจซะบ้างว่าอะไรไม่จำเป็นอะไรมันขายได้ เอามาเป็นเงินทองใช้หนี้ใช้สินลดต้นทุนไปบ้างหนี้หลักแสนลดไปได้10,000ก็ยังดี ประการที่ 5 ขยันทุ่มเทจริงจังและมีเป้าหมายอย่างเด็ดขาดว่าเราจะต้องหมดหนี้ในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ เพราะบางคนปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา ไม่ต้องหลักแสนหรอกครับ หลักหมื่นคุณก็ใช้หนี้ไม่หมด พึงระลึกไว้เสมอนะครับ ถ้าคุณทุ่มเทกับมัน จริงจังกับมัน และมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าหนี้แค่100,000ยังไงยังไงหมดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้คาถาเอาไปใช้ประจำตัว แล้วท่องเป็นประจำของคนที่มีหนี้เพื่อจะแก้หนี้ดังนี้ครับ หยุดหนี้เก่า ไม่เอาหนี้เพิ่ม เติมรายได้ ขวนขวายเต็มที่ ทำอย่างมีเป้าหมาย แค่นี้แหละครับ จะหนี้กี่แสนหรือจะกี่ล้าน หมดแน่นอนครับ ใครอยากจะปรึกษาเรื่องอะไร ฝากไว้ได้ที่2ช่องทางนี้เลยนะครับ และครั้งหน้าผมจะมาตอบคำถามเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ